ชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่หนึ่งธันวานะ คุณได้สองเหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น The Fool นะคะ ที่กลับหัวเนาะ ช่วงนี้มีความสับสนในความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ ต่างคนต่างไม่แน่ใจว่า เอ๊จะไปต่อกันดีไหม หรือว่าจะให้โอกาสแฟนตัวเอง หรือว่าสามีหรือภรรยาตัวเองดีไหมอะนะคะ คือมีความสับสนทั้งสองคนเลย คุณสองเหรียญก็หมายถึงการต้องตัดสินใจการ juggling อะนะ ตกลงจะเอาทางไหนดี จะ move on หรือว่าจะยังไงอะนะคะ ก็จักรวาลบอกว่าอีกไม่กี่เดือนน่ะนะคะ ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ย เดี๋ยวพลังงานต่างๆจะดีขึ้น ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่มี commitment นะ แล้วช่วงนี้สับสนอยู่นะคะ in in out out อยู่เนี่ย อีก สองสาม เดือนจะชัดเจนนะคะ มีพลังงาน express your love ก็คือว่าจะมีการลงเอยกันนะคะ สารภาพรักเนาะ การตัดสินใจที่จะไปต่อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานกันแล้วอะแล้วก็แบบผิดใจขัดใจมีปัญหากันอะนะ อีก สองสาม เดือนมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะรู้ใจตัวเองแล้วก็กลับมาบอกรักกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะลงเอยแบบ happy ending ได้นะคะ ใจเย็นๆนะ